โคตรทรหด และอดทน ง่วงนอนสุดๆไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะ รอบก่อนที่เราไปดานังมา ก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรเนาะ ครั้งนี้ค่อนข้างเตรียมตัว หวังว่าคงไม่มีอะไรผิดพลาด แปลกจากเดิมให้มาเป็นคอนเทนต์ ทริปนี้เราจะไปกันที่ไต้หวันจะเป็นไง เจอกันที่นู่นนะ บาย เดี๋ยวเราจะมาลองดู Miracle Lounge กันนะฮะ ว่า บัตรตัวของเราจะใช้งานได้หรือเปล่า ข้าวมันไก่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปว่าเรากินได้นะ โดยใช้บัตรของ ยู โอ บี อิ่มละ จุกๆ นี่คือข้อดีของบัตร ยู โอ บี Premier นะครับ ไป รอเครื่องต่อ ถึงแล้ว เราอยู่ที่สนามบินเถาหยวนนะ เกม ค่ะ อาหาร นี่ต้องเร็ว ต้องต้องทำไงอ่ะ รอ
เขายังมีภาษาไทยเลย
เย้ เย้ เย้
แรงมาก
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็เปิดมาแบบเช้าตรู่ของวันนะคะ วันนี้เราได้เที่ยวกันแบบเต็มๆเลย เราจะอยู่กันทั้งหมดทั้งทริปนี้เลยอยู่ทั้งหมด สี่ วันนะคะ เมืองที่เราจะไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด สาม เมืองหลักๆนะคะ ก็คือมี Yilan พัวเหลียน เทาหยวนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไทเปนะคะ
โคตรทรหด และอดทน สุดๆไปเลย ฝนตก ไม่ต้องสนใจสิ่งใด งงไอ้ลมไม่สนใจแล้วลมลอยแม่ง ได้ยินเสียงไหม action สุดๆ ถ่ายหนึ่งที